Happy birthday to you. Happy birthday to you.
มาต้องแม่ค่ะ
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you.
เป่าเลย
เย้ เย้
ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
อ่ะเดี๋ยวพ่อจุดให้ใหม่อ่ะจุดให้ใหม่
ให้น้องเป่าก่อน
อ่ะทีละคนอ่ะทีละคน
ให้น้องเป่าก่อนมาเกิดน้องให้น้องเป่าก่อน ขอให้น้องจอมมีความสุขมากๆนะคะ
อ่ะเป่าได้ <laughs> เร็วๆที่ก็ดับไปลูกเอ๊ะต่อไปพี่เจ๋ง
สุขสันต์วันเกิด
อย่าเพิ่งนะอ่ะพี่เจ๋งเป่าได้เอาอีกทีหนึ่ง
เอามาเร็วมาเป่าเร็ว เอ้า
เอาเป่าพร้อมกัน
เร็วสิน้องเป่าอย่างนี้นะ
เอาเป่าพร้อมกัน
เอ้า
ไปหนึ่งงงมาก่อนไปหนึ่ง
เอาเป่าพร้อมกัน
มาเมียดูก่อนไปหนึ่ง
ตังค่าไว้
เอาแจกอาวุธ
นี่ไปหนึ่งไปหนึ่งหนึ่ง
เอาเร็วเร็วเดี๋ยวจะกินแล้ว
2 ขวบ
จะเป่ามาเร็ว
อ้าว ไม่เป่าละมั้ง
จะเป่าอีกไหม
ไม่เป่าแล้วอ้าว
เม็ดไปหนึ่ง
เรากินไปแล้วเลยเรามาเป่าค่ะ เราเป่าค่ะสิ
มันไม่เป่ามันจะใส่ของ
อ๋อสวยจังเลยเข้าใจเราจ้ะ
ไปหนึ่งจ้
รอก่อนน้องจอมเนี่ยให้น้องจอมกินหนึ่งเม็ดอ่ะพี่เป่าพี่เป่าอ่ะพี่เป่าเลย
อ่ะพี่เป่า
อ่ะพี่เป่า
โอเคอ่ะกินได้อ่ะแตกอาวุธกินได้เลย นี่